สวัสดี เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้เราจะมาประกอบลูกปืนของปั๊มน้ำ ฮิตาชินะครับ รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม ขีดร้อย เอ ขีด พี ร้อยห้าสิบ จี เอ็กซ์ สอง รุ่นนี้เห็นไหม ก็คลิปที่แล้วเคย บอกไว้ก่อนแล้วว่าลูกปืนอะไรเบอร์อะไรนะครับเนี่ยรุ่นนี้เลย ถ้าใครมีรุ่นนี้ก็ หรือว่ารุ่นอื่นน่ะฮิตแหมมิซูฮิตาชิอารมณ์เหมือนกันเลยแต่ลูกปืนนะคุณก็ต้องถอดมาดูนะว่ามันเบอร์อะไร วิธีถอดอะผมไม่ได้ทำไว้นะ แต่ผมใช้ตัวเนี้ยดูดออกเห็นไหมมันจะเป็นตัวดูดลูกปืนนะครับเวลาดูดออกอะ ผมใช้ตัวเนี้ยลูกปืนมันก็จะติดคาอยู่ข้างในเนี่ย อยู่เนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยแล้วก็ใช้ตัวดูดนะครับดูดออกประมาณเนี้ยมันก็จะดูดออก ตัวดูดตัวนี้ผมใช้ดูดออกนี้เราจะมาใส่นะครับ ซื้อลูกปืนมาแล้ว ซื้อลูกปืนมาแล้วนะครับจะมีลูกปืน อยู่สองเบอร์นะครับเนี่ย มันจะมีลูกปืนอยู่สองเบอร์ มันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กตัวใหญ่นี่จะเป็นหกศูนย์ศูนย์สอง อาจจะไม่เห็นหรอกเบอร์ใหญ่นะหกศูนย์ศูนย์สอง แซด นะต้องเป็นฝาปิดแบบนี้นะถ้าเป็นฝาปิดแบบล้อมอไซค์ไม่ได้นะเป็นยางเป็นพลาสติกไม่ได้อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเล็กหกสอง อีกตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นหกสองอะไรหกสองศูนย์หนึ่ง แซด ใช้สองเบอร์แต่ละลูกนะถอดมาก็มีติดที่ลูกปืนเลยมีติดที่ลูกปืนเลยว่าเบอร์อะไรนะครับ เราจะใส่ก่อน โดยแกนตรงนี้มันจะมีแกนเล็กกับแกนใหญ่ ลูกปืนจะใช้สองเบอร์ แกนข้างหน้านี่จะใหญ่แกนข้างหลังนี่จะเล็ก เห็นไหม เดี๋ยวเราใส่กัน แล้วหาอะไรตั้งแบบนี้ก็ได้ ก็สวมลูกปืนลงไป แบบนี้เห็นไหม ประมาณนี้ ตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะเข้านะครับเข้าจนสุด เข้าจนสุดไอ้กิ๊บล็อกตัวเนี้ย หรือว่า ไม่ควรจะใช้ไฟลนนะลูกปืนนะเพราะข้างในมันมีจาระบีเดี๋ยวมันจะเสียนะครับก็ต้องค่อยๆเคาะเข้าแบบนี้แหละ สุดกิ๊บแล้วนะครับเห็นไหม เป็นอันจบนะครับเคาะแบบนี้ก็ได้ หารูอะไรก็ได้แย่ลงไปอ่ะ อันนี้จะเป็น จานดิสมอไซค์นะครับ หาจากร้านของเก่าหาอะไรก็ได้มาที่มันมีรูอ่ะ วางลงไปแล้วก็กระแทกลงไปนะครับ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเลขนี่จะเป็นหกสองศูนย์หนึ่ง แซด หกสองศูนย์หนึ่ง แซด นะ ลูกปืนตัวที่สองข้างหลังนะครับเราจะใส่ก็ ใส่แผ่นเพจนี่ด้วย แผ่นเพจนี่จะมีสองฝั่งนะฝั่งเรียบๆเนี่ยที่รูน็อตอะรูน็อตจะเป็นรูทางเข้า ส่วนข้างหลังน่าจะเป็นรูทางออกนะครับเนี่ย รูข้างไอ้รูออกจะเป็นติ่งออกมาข้างหลังเนี่ยให้ให้คว่ำลง หันหน้าขึ้นแบบนี้เห็นไหมเป็นร่องเลยเห็นไหม ร่องแบบนี้เหมือนจานข้าวข้างในนี่เหมือนจานข้าวครับแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ลูกปืนนะครับ ประมาณนี้เลย เพื่อที่ลูกปืน เพื่อที่ตัวเนี้ยมันจะยึดถึงกันไอ้ฝาไอ้ฝาหน้าสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมไอ้น็อตสามตัวนะมันจะยึดกับ ไอ้สามไอ้น็อตสามเหลี่ยมตัวนี้ ถ้าลืมใส่ก็ดูดลูกปืนออกมาใหม่ได้นะ แต่ต้องใส่ตัวนี้ด้วยเพราะว่ามันจะอยู่แบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้แบบนี้ก็ ไม่ได้มันจะอยู่ลูกปืนมันจะอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ข้างหลังอยู่มันจะอุ้มกัน ถ้าเราประกบฝาท้ายเห็นไหมลูกปืนมันจะอยู่ในร่องแบบนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะล็อกไว้อีกทีหนึ่งเห็นไหม ล็อกไว้เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ลูกปืนก่อนนะครับ ก่อนจะใส่ลูกปืนก็อย่าลืมใส่ แผ่นเอแผ่นสามเหลี่ยมด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวงานงอกนะครับ <coughs> อย่าลืมใส่แผ่นนะครับ ก็ตอกลงไป ยังไม่สุดเห็นไหมถ้าสุดมันจะสุดแกนของบ่าของมัน พยายามให้สุดอะ ยังไม่สุดเลยอีกนิดนึง อ่ะสุดแล้ว จะเป็นประมาณนี้ มันจะลื่นๆเลย อ่ะมันจะลื่น ประมาณนี้เลยลื่นแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันประกอบเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ เช็ดก่อน แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนก็ลูกปืนนะก็คือไม่มีเครื่องมือไม่มีแท่นอัดอะไรคุณต้องหาอะไรมาลองแบบนี้ คุณต้องหา แท่นอะไรเหล็กอะไรก็ได้มาลองแบบนี้เห็นไหมอันนี้จะเป็นจานดิสเบรกของมอเตอร์ไซค์ครับหามาลองหาที่มันมีรูเยอะมาลองครับ ง่ายต่อการทำงาน ไม่มีแท่นอัดก็บ้านๆเลย เห็นไหม ไม่มีตังค์ซื้อแท่นอัดแพงๆนะครับ ก็ต้องใช้วิธีบ้านๆที่เราหาพอจะหาได้แหละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเอาไปใส่กับมอเตอร์ครับ